ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สนามอะไรนะพี่ผมจำชื่อไม่ได้
Black hole
Black Hole
หลุมดำ
นี่นะครับพี่โตพี่ก้องนะครับ สนาม Black Hole นะครับ มา survey นี่ สวยเลย นี่คือโซน test ปืนแหละ แล้วก็มีวัดปืน แล้วมาแวะ
7-7ขอเสมอแล้วเกมนี้
สวยเลย
เขาปกติเขาจะเปิดไฟตลอดนะเพราะมันมีแมตช์พิเศษคืออย่างที่รังสิตมันเป็น
อันนี้เล่นมืด อ๋อ มีเหมือน interactive มีกดปุ่มมีกดเกิด
ใช่ใช่
ว้าว
เขาจะมี จอแสดงคะแนนถ้าคุณตายมันจะมีโหมดแบบคุณตายแล้วไปกดสวิตช์ไฟที่จุดเกิดเพื่อนับแต้ม
ขอเลยแล้วกัน
ถ้าเกิด <laughs> โอเคนะถ้าเกิดแบบฝั่งไหน
<laughs>
แต้มถึงจำนวนที่กำหนดก่อนแพ้ เหมือนเล่น team deathmatch นึกออกไหมครับมันไม่ใช่เป็นการยิงธรรมดาเฉยๆ
ฮะ มีนับ deathmatch ได้
ใช่ใช่กรรมการด้วยแล้วก็
โอเค
เขาจะดูคอยดูด้วยว่าเราไปกดจริงไหมแล้วก็จะคอยรายงานว่าเหลือ
อ่า อ๋อ
กี่ตัวด้วยแล้วผมชอบอย่างบางสนามเขาจะปิดไฟแบบ
ครับ
ปิดไฟทั้งสนามใช่ไหมครับแต่อย่างเมื่อกี้ที่พี่โรมเห็นคือเขาจะปิดแล้วมันจะมีไฟสีน้ำเงินแดงอยู่
อ่าฮะ ปิดโฟนปิดไฟโซน อ่าฮะไฟสีนะครับ
มัน
ไฟ LED จะได้
ให้มันเห็นมันยังมองเห็นสลัวสลัวแต่แบบไม่มีไฟฉายก็เล่นได้
สลัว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  ครับ
ไม่จำเป็นต้องมี tracer แล้วมันมีหอ
เออ
snipe ด้วยที่ผมค่อนข้างประทับใจหอ snipe คือหอ snipe จริงๆมันน่ากลัวแบบน่ากลัวแบบคนอยู่บนหอ snipe
นั่นเลย
นี่คือแบบ สามารถมองเห็นทั้งสนามได้
ทั้งสนามเลย
ทั้งสนามได้แต่ถามว่าปลอดภัยไหมก็ไม่ปลอดภัยมันโดนยิงสวนได้ใช่
สุดยอด เพราะมันจะยิงก่อนได้
ใช่ เฮ้ยสนุก
เฮ้ยเจ๋งดูดิ สนามมืดแบบมืดสลัว ชอบเลย แล้วที่นี่อยู่ใกล้ๆที่กินข้าวอะไรได้ด้วยใครมารอมีหนังให้ดูด้วยดูดิ
ใช่
โคตรเจ๋ง ขอบคุณครับ
แต่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งแล้วกันคือ พี่หลงกันนะเขาปกติทีวีเนี้ยตอนที่เขาเปิดไว้เป็นแบบเหมือนวิดีโอบอกว่าโหมดต่อไปเล่นอะไร
ฮะ อ๋อ
จะเป็นเขาทำวิดีโอไว้ทุกโหมดเลย
ว้าว
จะชิงธง
อ๋อ
จะ เล่นแบบ ตายเกิดหรือเล่นแบบนับแต้มแบบผมว่าพี่แมนทำดีมาก
เฮ้ยพี่รู้เปล่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมคิดจะเสนอทำให้สนามบางสนามอยู่ แล้วแบบ มีแล้วอ่ะเจ๋งผมอยากให้มันมีจอมีคนทำจอ แล้วหรือถ้า สิ่งที่เคยคิดคืออยากให้มีกล้องอยู่ข้างในแล้วคนนั่งข้างนอกเห็นได้ด้วยใช่แต่นี่แค่นี้ก็โอ้เกือบครบแล้วนะ
แอดวันเคยมีกล้อง
โดนยิง <laughs> ใช่ไหมครับโดนยิง
ใช่
<laughs> ว้าว สุดยอดเลย สุดยอดเลย
ดูดีนะสนาม
ดูดีดูดี
ยิงได้ด้วย
เป็นเหมือน บรรยากาศเป็น outdoor นะพี่
ใช่
แล้วก็โล่งหลังคาสูงเป็นโกดังนะครับ เป็นการเช่าโกดัง มันเชิงโกดังป่ะอย่างนี้เขาเรียก
น่าจะใช่โกดัง
เป็นอาคารแบบโกดังเป็น warehouse อะ
ใช่
สุดยอด
warehouse
เจ๋งมากเลยอะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมก็คงมาเล่น กับพี่ๆ survey สนามนะครับ
ไกลมาก
สนามสวยมาก อ๋อมีผ้ามันพรางไปเลยอะ ถ้ามองไม่เห็นก็นี่อยู่ อันนี้สนาม black hole นะครับ เข้ามาข้างใน เฮ้ย มีเซเว่นด้วย GTA ว้าว ไง
ผมมีไอเดีย
ไอเดียอะไรวะ นี่ห้องน้ำมะเนี่ย เฮ้ย มีโฆษณาด้วยพี่ อันนั้นเต่าบินมั้ยเนี่ย สนามอื่นเต่าบินอยู่ข้างนอกนะครับ สนามนี้เต่าบินอยู่ในสนามนะครับ มีธนาคารด้วย
ผมว่าหน้าต่างต่ำไปนิดนึง
ฮะ
หน้าต่างต่ำไปนิดนึง
หน้าต่างไม่ได้ต่ำหรอก เองอะตัวสูง
ย่อขอบย่อขอบไปฟาน
ผมต้องเล็งประมาณนี้
หน้าต่างไม่ได้ต่ำ ต้องเอาเก้าอี้มาวางไว้ด้วย
แต่แม่งเกิดก็สุดๆไปเลยนะฟานไม่ดีนะ
โห
อ๋อปุ่มอยู่นี่
หอตัวนายเจ๊งอ่ะ
ยิงได้ทุกมุม
ปุ่มยากนะครับเนี่ยปุ่มข้างหลัง
ใช่ไหมครับ นี่นะฮะ
เนี่ยครับ
หอสไนอยู่นี่ แต่ว่าหอสไนเหมือนจะ ยิงได้ทุกมุมเลยอะ หอสไนยิงได้ทุกมุม และทุกมุมยิงหอสไนได้
ได้แต่
แฟร์แฟร์
ต้องตรงนี้แล้วแหละผม เข้าไปชิดใกล้ๆเลย
ไม่รู้ยาวเนี่ยฟาน
ยาวเลยครับถ้าหลุดนะเอ้ยตรงนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อ ไม่แต่เดินได้นะพี่
อันนี้เราอัดคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์ไปให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่ง เรามา survey โอ้ ถือว่าใหญ่นะพี่
ใช่
มันกว้างมุมมันเยอะ
ว่าง
เนี่ย มุมนี้ก็กินพื้นที่กินสไนด้วย
หัวเข่าผม 100%นะผมรูด
ไม่ แล้วเหมือนเขาออกแบบมาทุกมุมเห็นหอสไนหมดเลยอะ
หอตัวนาย
อย่างที่เขาบอกอะ แล้วหอสไนก็เห็นทุกมุม
ตรงนี้ไม่เห็นหอสไนตรงนี้หอสไนไม่เห็นเลย
หอตัวนายนี่ตายอย่างเดียว โอ้ยมาอย่างนี้ก็เรียบร้อย
ไหนไม่หอสไนนี่ดูดิ
อ๋อได้ครับ
ได้หมดเลย
เราจะไปยิงตรงนี้
อ๋อแต่หอสไนนี้มันไม่หมด มี
นะผมว่า
เดี๋ยว
มันเหมือนบังคับให้อยู่รอบข้างว่ะ ที่ว่า
ตรงกลางอันตราย